นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าจะขึ้นได้ต่อเนื่องแข็งแรงจริงๆอ่ะอย่างที่ผมบอกอย่างน้อยควรจะพักลงมาก่อน อาจจะสัก 2,300 อะไรอย่างเงี้ยเซตฐานแข็งแรงแข็งแรงหน่อยถ้าเกิดสักครึ่งทางก็นั่นแหละประมาณ 2,300 อ่ะโอเคเบาๆ 2,300 โทษ 3,200 2,300 3,200 ไม่ใช่ มั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย 3,300 3,300 พักลงมาสักหน่อยก่อนแล้วค่อยขึ้น พักแล้วเซตฐานให้ดีคือถามว่าจะพักตั้งแต่วันนี้ไปสัก2 สัปดาห์เลยก็ได้จบเดือนไปเลยก็ได้ ค้ำฐานให้มันสูงๆก่อน อย่างนั้นน่ะ คุยกันได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันค้ำฐานมันไม่มีฐานเลยอ่ะดูสิมันขึ้นมามันไม่มีฐานเลยแล้วจะให้ไปวางจุดแนวรับตรงไหนมันไม่มีไง ถูกป่ะถ้าเกิดจะมารับวีก็นู่นน่ะ 3,000 ไหวเหรอไม่ไหวหรอก ถ้าเกิดฐานแข็งแรงแข็งแรงโยนขึ้นมาก็จริงอ่ะแต่เซตฐานดีๆก่อนตั้งฐานก่อนแล้วไปต่ออันเนี้ยได้เก็บของ ถ้างั้นมันเก็บไม่ได้ครับ นะเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูครับรอดู ก็ฝากไว้แล้วกันระวังไว้หน่อยถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ยังขึ้นไปวันนี้พรุ่งนี้ขึ้นไปไม่พักเลยแล้วเกิดการเทช่วงปลายเดือน ช่วงปลายวีค อาจจะเลยเถิด จนกระทั่งยันสัปดาห์หน้า นั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมไม่อยากรีบเข้าจนเกินไปแต่เอาแหละอันนั้นก็คือมโนแหละถูกป่ะไอ้ที่บอกว่าระวังปลายวีคปลายเดือนจะทุบกลับมาเนี่ยอันนั้นมันคือมโนแหละนะถ้าเกิดว่า 2-3 วันนี้ยังขึ้นไปต่อเนื่องแล้วก็ระวังก็มโนยังมโนอยู่ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วให้ short นะ ไม่ใช่ผมบอกว่าเอ้ยระวังเดี๋ยวถ้าเกิด 2-3 วันนี้ยังขึ้นอยู่ระวังมันเผื่อมันอาจจะพักกันปลายเดือน มันยังเป็นแค่มโนนะครับไม่ใช่ราคาขึ้นไปแล้วโอ้โหไปกด short ข้างบนไม่เอานะ ผมบอกแล้วกฎข้อหนึ่งคือห้ามสวนเทรนด์เพราะนั้นเมื่อเทรนด์ยังคงเป็นขาขึ้น นะครับเทรนด์ยังคงเป็นขาขึ้นเรายังคงเล่น buy อย่างเดียว buy only แต่ต้อง รอ ของถูก นั่นคือกฎนะครับมีอยู่แค่นี้แหละ ถูกไหมเทรนด์มาเป็นที่หนึ่ง ของถูกมาเป็นที่สองมันคือจังหวะและกลยุทธ์ นะเพราะนั้นตอนนี้ถามว่าโอเคในเรื่องของเทรนด์เรารู้แล้วเทรนด์มันขาขึ้นเห็นนั่นแหละแต่ว่าของถูกไหมของไม่ถูกครับของแพงเพราะนั้นเราจะไม่ซื้อของแพงก็ปล่อยให้มันวิ่งไป นะเดี๋ยวรอของถูกแต่ถูกของแต่ละบริบทของแต่ละ time frame ไม่เท่ากัน นะของถูกของคนเล่น5นาทีก็เรื่องนึงอาจจะไปหาแนวรับ ตอนราคาตลาดเปิด เรื่องนึงแนวรับ15นาทีเรื่องนึงแนวรับ day เรื่องนึงถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเราคุยกันด้วยรับ week รับ week อยู่ไหนนู่นน่ะรับ week อยู่แถวแถวสักประมาณ 3,150 ถึง 3,000 ไกลไหมไกล แต่ถ้าเกิดท่านบอกโอ้ยรอไม่ได้เล่นรายวันก็ไปเล่น5นาที5นาทีมีรับตลอดเวลานั่นแหละ ถูกป่ะ แถวแถว 3,050 ก็มีรับ ถูกไหมเพราะนั้นแยกให้ดีไม่ใช่ผมบอกว่าเอ้ยรับ week มันอยู่ 3,150 แล้วใครจะไปเล่นไปรอตรงนั้นล่ะถูกป่ะ ผมคนนึงก็ไม่เล่นละ week อะนะเพราะนั้นฟังแล้วก็ใช้สติกันให้ดีนะครับเราใช้ week เพื่อประกอบหาแนวโน้มหาจังหวะหาทิศทางใหญ่ๆนะครับเพราะนั้นตอนนี้เอาเป็นว่า week ยังคงขึ้นอยู่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ รอจังหวะการย่อซื้อพอแต่มันขึ้นแพงแล้วนะมันแพงไปแล้วนะครับเพราะนั้นรอของถูก นะครับ